ตามไม่ทันเลย
ครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบที่อันดับ 4 ของรุ่นนะครับ รุ่นอายุ 40 ปีถึง 49 ปี ครับผมอันดับ 4 ครับมีคนแซงขึ้นมาประมาณ 50 เมตร ตอนขึ้นภู ตามไม่ทันเลยครับหมดแรง เขาก็เลยได้อันดับ 3 ไปเราก็เอาอันดับ 4 นะครับ แต่โชคดีนะครับมีรางวัลถึงอันดับ 5 นะครับ ก็ ไม่ผิดหวังนะครับที่มาเพราะว่ากะไว้อยู่แล้วว่าต้องติด1 ใน 5นะครับก็คิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าที่มาก็มีแต่ระดับ นักวิ่งที่ทำเวลาดีๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะอันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ ก็คิดว่าเขาคงจะเข้าประมาณ 40 หรือ 41 นาทีหรือ 42 ประมาณนี้นะครับ ของผมก็เข้ามาที่ 43 นาทีกว่าๆนะครับ ก็ทำเวลาได้ดี ในระดับหนึ่งนะครับเพราะถือว่าเป็น เวลาที่เคยทำได้อยู่นะครับตามพื้นราบก็อยู่ที่ 41 ถึง 42 นะครับ แต่นี่ขึ้นภู ประมาณกิโลครึ่งก็ ทำเวลาได้ 43 ซึ่งปกติในพื้นราบซึ่งเคยทำได้ก็ 41 42 บางทีก็ 43 นะครับแต่นี่ขึ้นภูกิโลครึ่ง ก็ได้ 43 กว่าๆนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จตามที่ตัวเองตั้งเป้าไว้นะครับ ติด1 ใน 5 นะครับตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับโอเคครับขอบคุณเดี๋ยวเจอกันตอนรับเหรียญครับตอนรับ รางวัล สักครู่ครับพักเหนื่อยกันครับ